เลิศอ่ะเนี่ย เธอก็จะยังเนี่ยฮัลโหลเธอนี่คือของที่ฉันจะต้องมีติดรถไว้ตลอดเวลานอกจากกระเป๋าแล้วเธอดีเลยจ้าเซตนี้แบรนด์คูโมะนะจ๊ะเธอเจ้าของเนี่ยใช้เองคุณช่อเนี่ยเขาใช้เองพกติดตัวไปทุกที่ได้เดินทางไปที่ไหนก็ได้มาเริ่มที่ตัวแรกเลยเธอนี่คือแอลกอฮอล์เธอนี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือ นี่เธอนี่คือสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างมือเป็นออร์แกนิกด้วยนะเธอที่เลิศกว่าเธอนวัตกรรมนี้เธอดูนี่นวัตกรรมการเปิดปิดเธอดูสินำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะจ๊ะเธอสเปรย์อันนี้นะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เป็น food grade นะเธอไม่เหนียวเหนอะหนะและที่สำคัญคือปลอดภัย 100% เธอนี่ไม่พอนะเธอและไซส์เล็กจะเธอจะไซส์เล็กสำหรับพกพาลาออกไปไหนก็ตามไปทานอาหารไปประชุมไปนู่นไปนี่ไปอะไรต่างๆเธอสารพัดประโยชน์ยังไม่จบเธออันนี้เป็นทิชชู่เปียกคูโมะเข้าห้องน้ำเธอเช็ดโต๊ะเช็ดมือกินข้องกินข้าวเช็ดได้ทุกอย่างอันนี้คือสูตรน้ำบริสุทธิ์เธอ นี่เธอเช็ดหน้าก็ได้นะเธอเช็ดหน้าเช็ดปากก็ได้เธอเจ้าของเขาทำมาเองเขาก็เลยบอกว่าเขาภูมิใจในสินค้าเขามากเลยนะคูโมะอันนี้นะจ๊ะเธออันนี้เป็นคูโมะยูคาลิปตัส room spray แต่จริงๆไม่ต้อง room spray หรอกฉีดในรถก็ได้เธอดูนะ นี่เธอดูหัวฉีดเธอ นี่เธอดูหัวฉีดเลิศอ่ะ นี่ฉีด มันเลิศอ่ะเนี่ย เธอก็จะยังเนี่ยดูหัวนี่นี่นี่เธอดู เธอมันเลิศฉันชอบมากบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากใครที่เป็นเวียนศีรษะนะเธอฉีดไปเลยเธอคูโมะนะตัวนี้นะเธอสดชื่นตัวนี้นะป้องกันแมลงและลดการสะสมเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียในอากาศด้วยจ้ะเธอจ้ะอยากฉีดทั้งวันเลยใครสนใจชิ้นไหนนะเธอหาซื้อได้เลยนะทางช่องทางของคูโมะนะจ๊ะเธอเขามีเป็นแบบเป็นแพ็คอย่างนี้มาเรียบร้อยเลยเธอพกพาสะดวกไปไหนก็สะดวกเธอคูโมะจ้ะ